ช่างรู้ด้านมาแล้วครับกูไก่รู้นำเสนอการส้มรอยร้าวต่างๆที่เกิดขึ้นบนผนงังไม่ว่าจะเป็นรอยร้าวขนาดเล็กหรือรอยร้าวขนาดกลางนะครับขั้นตอนแรกนั้นเราต้องกรีดร่องรอยร้าวให้เป็นร่องที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นแค่พอประมาณนะครับโดยใช้ปลายเกลียงสแตเลสแบบนี้นะครับกรีดร่องแล้วก็ปัดฝุ่นหรือว่าทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้อีพ็อกซี่ซ่อมรอยร้าวซึ่งเป็นชนิด2ส่วนผสมนะครับขั้นตอนคือเราต้องใช้สว่านปั่นให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันใช้สว่านรอบต่าปั่นจนอีพ็อกซี่สส่วนผสมนั้นสัดส่วนคือ1ต่อหนึ่งปั่นจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้เกรียงตักอีพ็อกซี่ปาดหรืออัดเข้าไปตามร่องรอยร้าวอัดทั้งแนวขวางแล้วอัดปาดตามรอยยาว เมื่อปาดเข้าไปแล้วนะครับอีพ็อกซี่ถ้าแห้งแล้วก็อาจจะยุบตัวก็ปาดซ้ําได้ทุกรอยร้าวนะครับที่เราจะปาดเข้าไปนั้นเพื่อให้เนื้อมันเข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะกรีดไปปาดไปได้ ข้อสำคัญคือการใช้อีพ็อกซี่ซ่อมรอยร้าวนั้นเมื่อผสมแล้วควรใช้ให้หมดภายใน45นาทีถึง1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมรอยร้าวไว้ทั้งหมดหรือผสมแล้วนะครับกรีดไปปาดไปแล้วก็แบ่งกันใช้งานให้หมดภายใน1ชั่วโมงนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการใช้อีพ็อกซี่ชนิด2ส่วนผสมเพื่ออัดหรือยาแนวตามรอยร้าวบนผนังยาแนวแล้ว แห้งแล้วสามารถทำสกิมโค้ดฉาบบางแล้วก็ทาสีรองพื้นปูนเก่าก่อนที่จะทาสีจริงได้อีพ็อกซี่ชนิด2ส่วนผสมนี้เป็นสีเทานะครับก็สามารถทาสีทับหน้าได้หรือจะสกิมโค้ดทาสีก็ได้นะครับท่านที่สนใจวัสดุอีพ็อกซี่ซ่อมรอยร้าวสามารถสั่งซื้อได้ที่บ้านโฟมสีเมืองนนนะครับ9 9 5 7 8 9 3 5 6หหรือ02 526 4073ขอบคุณมากครับ